อัปเดตข่าววันที่ 7 กุมภาพันธ์ 65 ถึงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 65 นี้ คนเก่าต้องมาลงทะเบียนใหม่หรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบครับ รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาติดตามการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการรัฐรอบใหม่ปี 65 นี้นะครับ คนเก่าต้องลงทะเบียนใหม่หรือไม่ เราไปดูคำตอบกันนะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้จะเริ่มลงทะเบียนได้เมื่อไหร่นะครับ มีแหล่งข่าวออกมาว่าการลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ หรือลงทะเบียนได้ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนกว่า 8,000 แห่งทั่วประเทศนะครับ โดยจะเริ่มลงทะเบียนได้ในช่วงไตรมาสที่ 3 ปี 65 ไตรมาสที่ 3 ก็คือในช่วงเดือนกรกฎาคม สิงหาคม ถึงกันยายน 65 ครับสำหรับการจะเปิดลงทะเบียนในช่วงนี้นะครับผมในช่วงไตรมาสที่ 3 ปี 65 ซึ่งกำหนดการว่าจะออกลงทะเบียนประกาศลงทะเบียนเมื่อไหร่นั้น ต้องคอยติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ประมาณกลางๆปีท่านผู้ชม ส่วนกำหนดการหรือเป็นช่วงเดือนไหนนั้น จะมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะมีการกำหนดเวลาหลักเกณฑ์ให้เป็นกิจจลักษณะ ซึ่งต้องรอให้ทางคณะกรรมการพิจารณาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าหากใกล้เวลาแล้ว ในการลงทะเบียนก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับผม โดยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่า คนที่ถือบัตรเก่าอยู่ทั้งหมดนะครับ ที่มีบัตรอยู่แล้ว ต้องลงทะเบียนใหม่หรือไม่ อันนี้ทางผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ระบุว่า คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะครับ ต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะครับ เนื่องจากครั้งนี้มีการตรวจเรื่องของคุณสมบัติเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามหากเป็นผู้ที่ตรงตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ยังไงก็ไม่มีปัญหาและจะได้รับสิทธิ์ถือบัตรอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ไม่ต้องกังวลถ้าหากใครที่มีคุณสมบัติอยู่แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์อยู่เหมือนเดิมครับผม โดยจะเริ่มใช้สิทธิ์วันไหนนะครับ ส่วนเรื่องการใช้สิทธิ์คาดว่าจะเป็นช่วงไตรมาสที่ 4 ปี 65 หรือช่วงเดือนตุลาคม 65 เป็นต้นไปครับผม ก็จะเริ่มใช้ในช่วงตุลาคม 65 เป็นต้นไปครับ ทั้งนี้การเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนปี 65 สามารถเข้าร่วมได้ที่หน่วยรับลงทะเบียน ประกอบด้วยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย กรมบัญชีกลาง กระทรวงมหาดไทย ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร สำนักงานเมืองพัทยา หรือณสถานที่ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนกำหนด หรือลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ที่โครงการกำหนดนะครับผม อันนี้ต้องคอยติดตามกันว่าจะมีการ ประกาศลงทะเบียนที่หน่วยงานไหนบ้างนะครับผม ท่านผู้ชมครับสำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นนั้นก็เราได้ออกคลิปไปหลายคลิปแล้วแล้วก็มีการ ประกาศคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับก็คือประกาศออกมาแล้ว 8 คุณสมบัติด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นต้องมีสัญชาติไทยต้องมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชผู้ต้องขังผู้ถูกกักกันผู้ต้องกักขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่ผู้ที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการข้าราชการการเมืองสสสวอันนี้ไม่มีสิทธิ์นะครับผมแล้วก็ต้องเป็นบุคคลที่มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับและครอบครัวรายได้เฉลี่ยต่อปีนะครับไม่เกินที่ 100,000 บาทต่อคนด้วยก็มีการคิดรายได้แบบครอบครัวโดยครอบครัวนั้นก็คิดเป็นคู่สมรสนะครับและก็บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายอายุต่ำกว่า 18 ปีขึ้นไปอันนี้คือการคิดรายได้เป็นครัวเรือนเป็นครอบครัวนะครับผมส่วนทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐนั้น รายได้รายบุคคลนะครับก็คือจะมีทรัพย์สินทางการเงินต่อปีไม่เกินที่ 100,000 บาทนะครับและครอบครัวทรัพย์สินทางการเงินเฉลี่ยต่อคนต่อปีไม่เกินที่ 100,000 บาทเช่นเดียวกันครอบครัวก็คือความเป็นคู่สมรสแล้วก็บุตรที่ว่าด้วยชอบด้วยกฎหมายนะครับอายุต่ำกว่า 18 ปีอันนี้คือครอบครัวนะครับ ส่วนก็จะมีอีกหลักเกณฑ์ก็คือวงเงินกู้ครับในการกู้ซื้อบ้านนะครับไม่เกิน 1.5 ล้านบาทวงเงินกู้ซื้อรถนะครับไม่เกินอยู่ที่ 1 ล้านบาทและที่สำคัญก็คือต้องไม่เป็นผู้มีบัตรเครดิตด้วยนะครับคนที่จะได้รับสิทธินั้นต้องไม่มีบัตรเครดิตด้วยถึงจะได้รับสิทธิ์นะครับผมหากใครมีบัตรเครดิตอันนี้ก็จะตกคุณสมบัติไปนะครับผม โอเคท่านผู้ชมส่วนการคิดพื้นที่นะครับที่ดินครอบครองที่ดินนะครับก็จะมีส่วนของกรณีที่ผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัวนะครับก็จะใช้ห้องชุดนะครับที่ไม่เกิน 35 ตารางเมตรนะครับหากไม่มีครอบครัวนะครับหากเป็นพื้นที่เพื่อการเกษตรต้องไม่เกิน 10 ไร่หากเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องไม่เกิน 1 ไร่ครับหากมีครอบครัวแล้วท่านผู้ชมหากมีครอบครัวแล้วต้องมีห้องชุดนะครับหากมีห้องชุดกรณีเป็นเจ้าของแยกกันก็ต้องน้อยกว่า 35 ตารางเมตรต่อคนหากร่วมกันก็ต้องน้อยกว่า35 ตารางเมตรต่อคนด้วยครับหากเป็นที่ดินที่อยู่อาศัยนะครับบ้านพร้อมที่ดินนั้นจะต้องมีขนาดพื้นที่รวมกันหากเพื่อการเกษตรต้องไม่เกิน 20 ไร่หากไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องไม่เกิน 2 ไร่ครับโอเคท่านผู้ชมสำหรับการแจ้งอัปเดตข่าวการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ปี 65 นี้นะครับอัปเดตข่าวกัน 7 กุมภาพันธ์ 65 คนเก่าต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะครับผมเพื่อมาคัดกรองคุณสมบัติใหม่ทั้งหมดนะครับหากมีความคืบหน้าอย่างไรในการเปิดลงทะเบียนนะครับซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนในเดือนกรกฎาคม สิงหาหรือว่ากันยาช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าจะมีการเริ่มใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประชาชนแล้วในเดือนตุลาคม 65 นี้นะครับผมโอเคท่านผู้ชมหากมีความคืบหน้าอย่างไรผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับเบื้องต้นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับใครมีคำถามข้อสงสัยอยากแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับผมสวัสดีครับ